เชื่อกันไหมครับว่าบนโลกใบนี้มีสถานที่ที่รวมดอกไม้มากกว่าล้านดอก เทศกาลสวนดอกไม้สุดยิ่งใหญ่ที่ หนึ่ง ปีนะครับมีจัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Quality Express Talk และนี่นะครับคือสวนดอกไม้ Keukenhof ความงามณเนเธอร์แลนด์กับดอกไม้นานาพันธุ์ที่เห็นแล้วต้องใจสั่น เมื่อพูดถึงเนเธอร์แลนด์หลายคนอาจจะรู้จักกันในนามดินแดนกังหันลม หรือถ้าใครได้ชมฟุตบอลก็ต้องได้ยินชื่ออัศวินสีส้ม ความงามสุดแสนโรแมนติก จานสีธรรมชาติที่รวมหลากสีสันไว้ด้วยกัน อัศจรรย์แห่งดอกไม้ก็คือการได้ไปชมเทศกาลสวนดอกไม้ Keukenhof เทศกาลที่รวมดอกไม้มากกว่า เจ็ด ล้านดอก บนพื้นที่ สองร้อย ไร่ พร้อมดอกไม้นานาพันธุ์กว่า แปดร้อย ชนิด แต่รู้ไหมครับว่าก่อนที่จะมาเป็นสวนดอกไม้ที่สวยงามขนาดนี้ ช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ที่นี่เคยเป็นเขตพื้นที่ล่าสัตว์ของเคาเตสแจ็คกรีน นายหญิงแห่งปราสาทเอโน รวมไปถึงสวน Keukenhof ยังเป็นแหล่งเพาะปลูกสมุนไพรให้กับปราสาทมาก่อนด้วยนะฮะ จนปีคศ หนึ่งเก้าสี่เก้า เทศกาลสวนดอกไม้ Keukenhof ได้ถูกจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และปัจจุบันกลายมาเป็นหนึ่งในสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ความโดดเด่นหรือเรียกว่านางเอกของสวนดอกไม้แห่งนี้ คงหนีไม่พ้นดอกทิวลิปจำนวนมหาศาล สีสันสดใสเห็นแล้วใจฟูสุดๆไปเลยครับ นอกจากนี้ยังมีดอกลิลลี่ ดอกแดฟโฟดิล ดอกไฮยาซิน ดอกซากุระ และดอกกล้วยไม้ โอ้โห เป็นยังไงบ้างฮะ แค่เห็นภาพว่าสวยแล้วของจริงสวยยิ่งกว่านะครับ ใครสายถ่ายรูปคอนเทนต์คอนใจห้ามพลาดเลย สถานที่สวยเหมาะกับคนสวยๆทุกคนนะครับ ส่วนหนุ่มๆเราเข้าใจกันดีนะฮะ หน้าที่หลักตากล้องถ่ายรูปให้ถูกใจแฟน หรือใครจะพาครอบครัวไปเที่ยว ผมแนะนำเลยครับ ต้องประทับใจกับบรรยากาศความสวยงามของสวนแห่งนี้แน่นอนอ่าแต่ไปเที่ยวทั้งทีก็อย่าลืมเลือกช่วงเวลาให้เหมาะสมกันด้วยนะครับ เทศกาลสวนดอกไม้ Keukenhof ดอกไม้จะบานสวยงามสะพรั่งดุจเจ้าหญิงต้องไปช่วงฤดูใบไม้ผลิตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปีนะครับ ใครไปแล้วอย่าลืมเก็บภาพสวยๆมาอวดกันด้วยนะ และทั้งหมดนี้นะฮะคือเรื่องราวและความสวยงามของสวนดอกไม้ Keukenhof หนึ่งในแลนด์มาร์คเนเธอร์แลนด์ที่ห้ามพลาดเลยนะครับ และหากเพื่อนๆสนใจเปิดประสบการณ์เที่ยวเนเธอร์แลนด์ทักมาจองทริปกับทัวร์ Quality Express เราได้เลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันรอติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ